เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้อง น้องอ๊ะอายสกุณาพรได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวทาง Facebook ส่วนตัวของน้องนะ ซึ่งถ้าเฮาเป็น เอฟ ซี หรือว่าคนที่ติดตามการเคลื่อนไหวของน้องอยู่แล้ว เฮาก็สิรู้อยู่แล้วว่าทางเพจ Facebook ของน้อง น้องก็สิออกมาแค่อัปเดต เรื่องราวต่างๆที่น้องได้ไปทำการแสดง แต่ว่าในมื้อวานที่น้องได้มาอัปเดตลง Facebook ส่วนตัวของเจ้าของเป็นข้อความเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อ เอฟ ซี แฟนคลับได้อ่านแล้วถือว่าเห็นอกเห็นใจต้องออกมาให้กำลังใจกัน น้องอ๊ะอายได้โพสต์ว่าในวันที่อ่อนแอแต่ก็ยังมีคนรอบข้างที่ซัพพอร์ตเรา นี่คือปวีรัตน์ซึ่งเป็นข้อความของน้องอ๊ะอายเองนะครับผม เมื่อได้โพสต์แบบนี้ออกไปทาง เอฟ ซี แฟนคลับ หรือรวมไปถึงศิลปินต่างๆนานาเพิ่นกะเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงอย่างคุณพ่อนกพงศกรนะครับผมพ่อของน้องอ๊ะอายหัวหน้าวงหมอลำเสียงวิหกกะเห็นลูกโพสต์แบบนั้นแล้วกะอยู่เฉยบ่ได้อยู่นิ่งบ่ได้ จนได้ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวคือกัน แบบว่าให้กำลังใจกันบอกสอนกันถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ทางบอสนกพงศกรก็ได้บอกว่าพ่อรู้ว่าลูกไปแอบอ่านคอมเมนต์ดราม่า พ่อติดตามความรู้สึกลูกจนนอนไม่หลับ แต่พ่อไม่อยากปกป้องลูกผิดๆ ไม่อยากสปอยลูกด้วยการไปด่าว่าใครที่ว่าให้ลูก ถึงพ่อจะเงียบไม่ใช่ว่าพ่อไม่เป็นห่วงลูกนะ ถึงพ่อจะไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พ่อก็สามารถปกป้องและเป็นความอบอุ่นให้ลูกได้ พ่อขอแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญานะลูก ความนิ่งนะครับคนเก่ง เรานิ่งก็พอ พ่อเคยสอนไว้แล้วไง เราเป็นคนดัง คนรักเราพันคน ไม่แปลกเลยที่จะมีคนไม่ชอบเรา หนึ่งร้อยคน แค่หนึ่งร้อยคนที่ด่า คนเปรียบเทียบเรากับคนเก่งๆ คนติเราไม่ต้องไปสนใจ เก็บเอาคำติชมมาปรับใส่ตัวเรา ส่วนคำด่าคำดูถูกปล่อยให้เป็นขั้นบันไดให้เราเดิน ให้เราเดินขึ้นไปสู่ความสำเร็จนะครับ พ่อเคยสอนหนูจำได้ไหมลูก พ่อบอกตลอดว่าเล่นอยู่กับพื้นที่ของเราอย่าไปกดดูเลยลูก พ่อจ๋าเป็นห่วงลูก ไม่อยากให้ลูกไปเจอ ไม่อยากให้ลูกไปเจอพลังอะไรลบๆจาก เอฟ ซี หลายๆบ้าน เอฟ ซี เขาก็รักใครชอบใคร มันเป็นเรื่องปกติ หนูยังเด็กไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้น เห็นไหม ลูกบ้านเราครอบครัวเราเสียงวิหกอบอุ่นขนาดไหน อยู่หลังเวทีเดินไปเดินมา ก็มีแต่คนรักคนเมตตา คนกอดคนอุ้ม ปู่กับย่าก็อยู่นี่ เราไม่ต้องไปสนใจแคร์คนอื่น สิ่งที่เราต้องทำและรักษาไว้ ทำยังไงหนูจะเป็นอ๊ะอายคนเดิม เป็นเด็กดี คนเดิมคนเก่งของพ่อจ๋า ของย่านุ ของย่าหอย ย่าแตง ของปู่ย่า ของพ่อแม่ ของป้าออย ครอบครัวเสียงวิหกของเรา ของครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆ ของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แบบที่หนูเป็นทุกๆวัน แบบนี้ไปนานๆ สู้กับใครก็ไม่เท่าสู้กับตัวเองนะลูก เราสู้ความคงเส้นคงวาของเราไว้นานๆ จะดีกว่า มิฉะนั้นหนูไม่ต้องคิดมากนะครับ เอาพลังบวกเป็นที่ตั้ง ตั้งใจแกะเพลงใหม่ๆ แกะกลอนลำ ม่วนๆ ซ้อมฟ้อนงามๆ ไว้ให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รับชมหน้าเวที รักนะลูกจ๋าของพ่อจ๋า รักจนพ่อสามารถรับทุกอย่างที่ลูกเจอแทนได้เลย ลูกนอนอิ่มยิ้มกว้างก็พอแล้ว นางเอกน้อยของพ่อและของทุกคน สกุณาพร นี่ก็สิเป็นข้อความจากทางผู้เป็นพ่อจากทางบอสนกพงศกรนะครับผม เมื่อเห็นลูกเจอปัญหาแบบนี้กะออกมาปกป้องแล้วกะบอกสอนกัน ถือว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติแฮงที่เฮาเป็นศิลปินสิมีคนฮักแล้วก็สิมีคนซัง แต่ตอนนี้น้องยังเด็กอยู่ อาจสิเจอคอมเมนต์ที่แรง คอมเมนต์ที่เป็นพลังลบ เมื่อเขาไปเห็นเมื่อเขาไปอ่านเด็กน้อยก็อาจสิคิดก็สิอ่านบ่ทันได้ จนเกิดการเกิดการท้อขึ้นมา เกิดการเมื่อย เพราะว่าทุกคนล้วนแล้วแต่ที่สิเข้ามาดูถูก บางคนเข้ามาก็มาให้กำลังใจกัน แต่บางคนเข้ามาก็มาดูถูกมาเปรียบเทียบว่าคนนี้เสียงดีกว่า คนนี้สวยกว่า คนนี้ร้องเพลงดีกว่า ซึ่งเด็กน้อยมันก็ยังรับอิหยังคิดอิหยังเองบ่ทันได้หลายปานนั้น แต่บอสนกก็บอกก็สอนให้น้องอยู่ด้วยความที่มีสติ อยู่ด้วยสติปัญญา ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิผ่านพ้นไปของมันเอง ถือว่าเป็นเรื่องดีที่พ่อกับลูกได้พูดคุยกัน มีหยังเรื่องใดดีบ่ดีเพิ่นก็บอกเพิ่นก็สอนเอา หมอลำเสียงวิหคนี่ถือว่าเป็นวงที่อบอุ่น ศิลปิน เอฟ ซี แฟนคลับหนาแน่น บอสนก ย่านุจั่งซี้เพิ่นก็ดูแลน้องอ๊ะอายมาตั้งแต่ตอนที่น้องเริ่มเข้าสู่วงการ ตอนที่น้องเริ่มเป็นนางเอกหมอลำเป็นศิลปินประจำวงหมอลำเสียงวิหค ก็อยากฝากอยากเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไป บ่ว่าสิเจออุปสรรคปัญหาต่างๆก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย เอฟ ซี แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักบ้านฮักของน้องอ๊ะอายก็ยังพร้อมที่สิให้กำลังใจ พร้อมที่สิแบบว่า สู้ไปกับน้อง ยืนเคียงข้างไปกับน้อง บ่ให้น้องโดดเดี่ยวอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเสียงวิหค น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ให้น้องสู้ๆ บ่อยากให้เจอปัญหาอิหยังแบบนี้ บ่ต้องไปสนใจ บ่ต้องไปแคร์คอมเมนต์ บอกเลยว่าผู้ใดที่แบบว่า ไปเบิ่งไปอ่านคอมเมนต์ลบๆแล้ว มีแต่ผลเสียนะครับ มีแต่ผลเสียให้เจ้าของ เราไปหาสิ่งที่ดี ไปหาพลังบวกให้เจ้าของดีกว่า ให้ไปพบพ้อแต่อิหยังดีๆ บ่แม่นว่าไปเจอเรื่องที่เฮ็ดให้เจ้าของเบิดกำลังใจ ไปพบไปพ้อเรื่องที่เฮ็ดให้เจ้าของคิดหนัก เฮ็ดให้เจ้าของคิดมากแล้วก็เป็นวิตกกังวล บ่มีกะจิตกะใจในการทำงาน เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นเห็นศิลปินที่เพิ่นฮัก เห็นศิลปินที่เพิ่นชื่นชอบเป็นแบบนั้นแล้ว เพิ่นก็บ่สบายใจ เพิ่นก็เป็นห่วงคอยติดตามคอยถามไถ่ บ่ว่าสิถามเจ้าตัวเอง ถามผู้จัดการ ถามผู้ที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อที่สิอยากรู้ความเป็นอยู่ความเคลื่อนไหวของศิลปินที่เจ้าของฮัก พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นพร้อมที่สิอยู่กับศิลปินที่เพิ่นฮัก พร้อมที่สิให้กำลังใจกัน เพิ่นบ่ทอดทิ้งผู้ใดอย่างแน่นอนนะครับผม เมื่อคนมันเริ่มฮัก เมื่อคนมันเริ่มแบบว่าอยากสนับสนุนอยากซัพพอร์ตกันแล้ว เขาก็ต้องไปให้สุด เราก็ต้องตอบแทนเพิ่นด้วยการที่แบบว่าเป็นคนดี มีความกตัญญูขยัน ทำหน้าที่ของเจ้าของออกมา แกะเพลง ซ้อมเพลง ร้องเพลง ทำโชว์ของเจ้าของออกมาให้มันดีที่สุดนะครับผม